ฮัลโหลนักกีตาร์ทั้งหลาย วันนี้มาเล่นเพลง Dum Dum ของ Jeff Satur กันค่ะ คุณวันเสาร์นะคะจะต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆ และกระซิบว่าครูน้ำผึ้งเป็นคุณวันเสาร์ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเล่นเพลงนี้เนี่ยเราต้องควบคุมจิตใจเราให้ดีนะคะ อย่าเพิ่งกรี๊ดสลบไปก่อนนะคะ <laughs> โอเค มา เดี๋ยวไปเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เอาละได้เวลามาฝึกเพลงกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับโครงสร้างของเพลงก่อนเราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้น ทุกคนเปิดคอร์ดไปพร้อมกับครูน้ำผึ้งได้ในเว็บ chordtab.in.th นะคะ ทีนี้ให้ทุกคนสังเกตประโยคของเพลงค่ะ ส่วนใหญ่ประโยคของเพลงก็จะแบ่งออกเป็นทีละ4คอร์ด4คอร์ด4คอร์ดแบบนี้ ก็จะได้เป็นท่อนย่อยๆอะนะ เรียกว่าประโยคเพลงนั่นเองค่ะ ประโยคเพลงที่ทุกคนควรจะเล่นให้ได้ได้แก่ ประโยคแรก E minor D C D ประโยคที่2ก็คือ E minor D C B ถ้าเล่นชุด4คอร์ด2ข้อนี้ได้ ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงแล้วนะ มันไม่ยากใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ ทีนี้มาฝึกกดคอร์ดกันจ้ะว่าด้วยเรื่องของมือซ้าย คอร์ดแรกนะคะก็คือ E minor นะคะ อันนี้ง่ายมากเลย แนะนำให้ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางกดนะคะ ตามภาพเลย ดีดได้6สายเลย คอร์ดที่2จะเป็นคอร์ด D คอร์ด D ตัวนี้ชื่อเต็มก็คือ D major ดีดได้4สายก็จะเพราะเลยค่ะ ถ้าดีดเกินเนี่ยเสียงจะเพี้ยนนะ ต่อไปคอร์ด C แค่นี้เองค่ะ ต่อมามาดูอีกหนึ่งคอร์ดที่เราเหลือกันอยู่ก็คือ B นะคะ <laughs> คอร์ด B อันนี้จะทาบนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะยากนิดหนึ่ง ถ้ามือใหม่ยังกดไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ ใครมีปัญหาเรื่องทาบไปดูคลิปที่คุณน้ำผึ้งทำเอาไว้นะคะ แล้วก็ลองแก้ปัญหากันดู แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปที่สอนเนี้ยจะเป็นการพูดในเชิงของเทคนิค ไม่ได้อิงเรื่องของคุณภาพกีตาร์นะ เพราะฉะนั้นถ้ากีตาร์ใครกดยากแนะนำให้ไป set up ก่อนนะจ๊ะ เอาล่ะ ต่อไปเป็น part ของมือขวา อันนี้ให้แบ่งท่อนกันก่อนนะคะ ท่อนเพลงจะแบ่งได้แบบนี้ ดูง่ายเลยใช่ไหมอ๋อเคล็ดลับนะคะ คือทุกคนสามารถแบ่งท่อนซ้อมได้ด้วยนะ ซ้อมทีละท่อนให้คล่องแล้วค่อยไปท่อนต่อไปอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่เครียดมากนะคะ <laughs> อ่ะ กลับเข้าเรื่องของเรานะคะ เรื่องของมือขวา มาดูเป็นท่อนๆแล้วกันนะ ท่อนแรกนะคะ คือท่อน intro เนี่ย เราจะเล่นด้วย pattern นี้ ก็คือเราจะต้องดีดสายเบส สาย 3 1 แล้วก็ 2 นิ้วที่ใช้ก็จะเป็นโป้ง ชี้ นาง กลาง ท่องให้ได้ก่อนก็ได้นะ โป้งชี้นางกลาง โป้งชี้นางกลาง หรือใครถนัดที่จะท่องเป็นเลขของสายก็ได้ เบส 3 1 2 เบส 3 1 2 อะไรอย่างนี้ ซึ่ง 1 ห้องดนตรีเนี่ยเราจะเล่นเบส 2 ครั้งนะคะ ก็คือ 1 คอร์ดจะเล่นเบส 2 ครั้งนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะ เช่น E minor เบสจะเป็นสาย 6 เบส 3 1 2 เปลี่ยนห้องเป็น D C และคอร์ดสุดท้าย D และนี่คือ intro ของเราค่ะ มือใหม่เล่นประมาณนี้ได้ก็คือสวยหรูแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ต่อไปมาดูท่อนที่ร้องว่า เธอเป็นไงฉันรู้อยู่ <laughs> ทำเสียงแบบเทมนุษคีย์ผู้ชายไงเราก็ต้องร้องเสียงต่ำใช่ไหม <laughs> โอเค ท่อนนี้นะคะเราจะเล่น pattern เดียวกันกับ intro เลย เพื่อความสบายไง ก็คือ keep going <coughs> ขออนุญาตร้องเป็น octave สูงนะ เธอเป็นไงฉันรู้อยู่ ทำอะไรก็รู้อยู่ มีความสุขที่ได้ดู ความเจ็บปวดที่เธอทำฉันเป็นต้น แล้วก็เป็นท่อนต่อไปนะคะ ท่อนต่อไปจะเกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยน pattern นิดนึงเพื่อให้เพลงมันไม่น่าเบื่อไง ให้รู้สึกอึมครึมขึ้นดูได้ feel ของคำว่าเคยทรมานอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตรงท่อน pre chorus หรือ pre hook เนี่ย เราจะใช้ pattern เป็นเบส3 2 3 เปลี่ยน pattern นิดนึงนะคะ ก็ยังเป็น pattern ที่ง่ายอยู่นะ ลองดีดแค่นี้เบส3 2 3 1 คอร์ดเราจะเล่นเบส2ครั้งนะคะ แบบนี้ E minor D D เบสสาย 4 นะ C ภาวนาแต่ฉันรำรา ยิ่งเธอทำร้ายดูนะเวทนาเป็นต้นนะคะ ก็เล่น pattern นี้ไปเรื่อยๆ เล่นต่อไปจนจบเลยนะ ทีนี้ตอนจบท่อนเนี่ย ท่อนนี้ค่ะ มันจะต้องมีการทิ้งเสียงยาวๆ เพื่อส่งเข้าสู่ท่อนคอรัสหรือท่อนฮุก เพราะฉะนั้นตรงคอร์ด B คอร์ดสุดท้ายนะคะ ที่ร้องว่ามีเวลาเราจะดีดแบบนี้ โป้งโป้งชี้กลางนาง หรือเบสเบส3 2 1 เดี๋ยวทำให้ดู ยิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูน่าเวทนาช่วยทำให้เจ็บกว่า เพราะฉันยังมีเวลา อะไรแบบนี้เท่เนาะ เล่นเองฟินเอง ดำเนินมาจนถึงท่อนฮุกกันแล้วนะคะ หรือที่เรียกว่าคอรัสก็ได้นะคะสำหรับฮุกเนี่ยเราจะสร้างความฟินความฟูให้กับเพลงของเรา เพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็นการตีคอร์ดค่ะ pattern หลักของเขาอ่ะคืออันนี้ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง แต่ถ้าใครทำเสียงให้มันสั้นหรือกระชับขึ้นได้ก็ลองดูนะคะ ตรงจังหวะที่ 2 กับ 4 แบบนี้ อะไรแบบนี้ คือตรงที่ทำเสียงสั้นเนี่ยครูน้ำผึ้งจะทำแบบนี้ค่ะ ก็คือรีบเอาบริเวณสันมือด้านข้างตรงนี้มาอุดสายให้มันดูเสียงสั้นลง แบบ ดีดแล้วก็ค่อยอุดนะ เป็นต้น แต่อันนี้เป็น option นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าฝึกมาสักระยะแล้วอยากลองอะไรท้าทาย แต่ว่าถ้ามือใหม่จริงๆ อยากเล่นแค่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงธรรมดามันก็โอเคแล้วนะทุกคน ลองดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ อะไรประมาณนี้ใส่ feeling เข้าไปนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นท่อนที่ร้องว่าคำรุนแรงที่ชอบบอก พวกเนี้ยเราจะตีคอร์ดไปเลยก็ได้ค่ะ คำรุนแรงที่ชอบบอก คำโกหกที่ชอบหลอก เธอคงจำไม่ได้หรอกกันโลกใบนั้นไร้สิ่งใด ก็คือตีคอร์ดไปเลย เสร็จแล้วพอเคยทรมานก็จะเกาเหมือนเดิม ฮุกก็จะตีคอร์ดเหมือนเดิม ให้เราล็อก pattern ที่ครูน้ำผึ้งบอกไป ใช้ตามนั้นเหมือนเดิมได้เลยค่ะ ส่วนท่อน bridge นะคะท่อน bridge ที่ร้องว่าเธอพูดเหมือนฉันต้องการเธอจ้า ก็คือจะตีคอร์ดเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นชิลแล้วทุกคน ทีนี้พอตอนจบเพลงเนี้ยค่ะ พอเราเล่นตรงดึมๆ ที่เป็นคอร์ด B อันสุดท้ายของท่อนฮุกเสร็จ ให้เราจบคอร์ด E minor กรีดลงไปเท่ๆแบบนี้เป็นการจบเพลงที่สมบูรณ์ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง Dum Dum นะ จริงๆมันเล่นไม่ได้ยากเลยใช่ไหมถ้าใครอยากดูตัวอย่างหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ จะได้มาทำให้ดูนะจ๊ะ ใครฝึกแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังด้วยนะอ้อแอบอ่านคอมเมนต์แล้วแบบขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนที่ดูแบบมาขอบคุณมาชมวิธีการสอนแล้วก็ตามมาจาก TikTok อะไรแบบนี้คือแบบเขินมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ยังไงจะพยายามทำคลิปต่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่ตอบคอมเมนต์นะทุกคน ยังไงก็ขอฝากทุกๆช่องทางของครูน้ำผึ้งด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย